140แสดงว่าประมาณ147งานแล้วตอนนี้ครึ่งทางหรือยัง ครึ่งแล้วกลายครึ่งแล้วเนาะยังอีกหน่อยๆในทุกคนอดเอา อดทนเพื่อที่สิ ให้เฮาไปฮอดจุดหมายปลายทางในวันที่26มิถุนายนนี่คือปิดวง และเดือนนี้คาดว่าจะมีวันหยุดคือวันที่12เอา บ่เสียใจดิ
อย่ารับงานใจอีก
แต่ว่ามืออื่นอาจจะมีเข้ามาแทนเพราะว่า ท่านสุทินเพิ่นตอนแรกเพิ่นสิจัดงานวันเกิดวันที่9เราอาจเราเห็นเราว่างเราอาจจะจัดวันที่12
บอกให้ยายหลับติล่ะ
เราอาจจะไปซอยเพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้เฮาแต่เบิ่งก่อนเราอาจจะบ่ได้เลื่อนก็ได้เราจัดวันที่9เฮาก็บ่ได้ไป ขอให้ทุกคนอดทนนะครับ ขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทน ซื่อสัตย์หมายถึงว่าเฮาก็ต้องฮักองค์กรเฮาก็ต้องถนอมองค์กรใหญ่ไผมาไหว้เฮาได้ไปลำบ้านใดก็อยู่ในขอบเขตของเฮาอย่าไปหาเข้าไปละลาบละล้วงในบ้านหรือ นอกพื้นที่ขยะก็เก็บอันนี้คันเป็นวงอื่นนี่แดนเซอร์ได้เก็บขยะได้ลูกแต่ว่าวงเฮาพ่อเข้าใจว่าเฮาเมื่อยคือเฮาเฮ็ดหน้าที่หลายแล้ว บางเทื่อก็อาจสิมีการได้ซ้อมหรือบางเทื่อก็ต้องได้ไปแผ่เงิน อันนี้คือนอกหน้าที่เฮาเนาะแต่ว่าวงอื่นก็เฮ็ดคือกันบ่แม่นเฮ็ดแค่วงเฮา แต่วงเฮาพ่อก็ให้น้ำใจอยู่ผู้ใดไปแผ่เงินก็ให้ผู้ละ100หาละคนบ่เคยไปเทื่อก็มีผู้ใดบ่เคยไปแผ่เงินเทื่อยกมือแหน่ ผู้ชายผู้ใดบ่เคยไป ผู้ใดบ่เคยไปพ่อก็บ่อยากใช้คำว่าบังคับแต่ว่าอยากให้เฮามีจิตสำนึกเฮาสิไปถิ่มให้ภาระอยู่กับผู้ใดผู้หนึ่งบ่ได้ เฮาบ่เคยไปเฮาก็ลองไปเบิ่งในเด้อลูกเด้อ ได้ยินบ่ครับ ได้ยินบ่ เฮาก็ลองเปลี่ยนหมู่ไปในลูกบางคนก็เห็นแตหน้าเก่าๆมันเป็นหน้าที่จังไปรำถวายวงอื่นเพิ่นก็ไป มันบ่แม่นแต่เฮาคือจังพ่อพิมพ์ในกลุ่มล่ะเฮาบ่ได้ไปขอเสนอไปเด้เพราะว่าพ่อก็ มีสติสัมปชัญญะอยู่ว่า หน้าที่เฮามันก็เมื่อยแต่เพิ่นขอ คือเพิ่นจ้างเฮาเนาะ เฮาก็ต้องมีน้ำใจที่สิไปซอยกิจกรรมของเพิ่นคันวัดใดเพิ่นขอ พอวงอื่นก็ไปคือกันวงอื่นก็ไปหลายเห็นบ่ครับเฮาได้ไปติดตามวงอื่นบ่ ได้ไปติดตามบ่ครับเห็นเพิ่นไปบ่ ฉะนั้นเฮาอย่าบ่นถือว่ามันเป็นหน้าที่ของเฮามื้อใดเฮาเพิ่นให้เฮาไปเฮาก็ไปมันก็บ่ได้ไปซุมื้อเฮาต้องรู้จักเสียสละเฮาสิมาเอาอย่างเดียวบ่ได้ แม่นว่าคันสิคิดว่าโอ้ยมาอยู่วงนี้จะแม่นหลายอย่างเนาะเทิงได้แผ่เงินเทิงได้ไปรำถวายแม่นหนูไปอยู่วงอื่นหนูก็ได้ไปคือกัน มันคือกันนะครับวงอื่นมันก็เฮ็ดเอาใจเจ้าภาพ จริงๆมันก็ จากวงเฮานี่ล่ะแต่ก่อนก็ ไปฮอดงานปุ๊บสิเข้าไปไหว้หลวงพ่อเลย ยามมื้อเช้าไปรับเงินเองแต่เดี๋ยวนี้มันยากอันนี้คือการ take care เจ้าภาพอันนี้เฮาเฮ็ดได้เนาะไปรำถวายเพิ่นเห็นเฮาไปหลายเพิ่นเอาใจเฮาเอาใจใส่หรือตั้งใจไปเนี่ย เฮาก็สิได้งานอีกงานแต่ละงานนี่สำคัญมากๆเลยเด้ รัฐบาลหรือ หน่วยงานใดก็บ่มีไผมาสามารถการันตีอนาคตเฮาได้นอกจากตัวเฮาเอง เฮาเฮ็ดดีผลงานดีแล้วบ่แล้วการ take care เจ้าภาพสมัยนี้ก็สำคัญคือกันหมอลำมันแข่งกันสูง คันเฮาบ่เฮ็ดให้มันดี เกิดว่าเจ้าภาพเขาบ่จ้างเฮาเฮาสิไปลำให้เฮาสิไปหาเงินไสบัดแม่นบ่ คันปีหนึ่งงานหน่อยสิมีผู้อยู่กับพ่อบ่ล่ะบ่ ก็สิมีเหตุผลว่าโอ้ยงานหน่อยก็สิไปหาหม่องงานหลายพุ่นล่ะเพราะว่าก็ต้องกินต้องใช้ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวอันนี้มันสิเป็นเหตุผลที่ตามมาฉะนั้นงานเฮาหลายตอนนี้เฮาต้องประคับประคองว่าเฮ็ดจั่งใดงานเฮาจั่งสิหลายต่อเนื่อง เฮาบ่ได้หากินอยู่ส่ำมื้อนี้ให้มันแล้วเด้ จั่งการแสดงคือกัน บางครั้งนี่เฮาสิไป เฮ็ดเล่นบ่ได้เลยบางคนนี่ คันแม่นนิสัยเก่านี่คือ บ่ให้ขึ้นเวทีเลยเด้ นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ให้โอกาสติเตือนจั่งน้องพี่กายกับน้องเบียร์มื้อนั้นมันแต่งเป็นผีขึ้นไปนี่ก็ได้บอกแล้วอาจสิหลงผิดเอาก็บอกพ่อก็บอกดีๆนี่ล่ะอย่าไปเฮ็ดจั่งซั้น คันอยากให้ผู้ให้กูสิไปตัดสูทใส่งามๆให้สูใส่เฮ็ดหยังเนาะ นอกจากมีโอกาสเป็นตลกหรือแต่งตามบทบาทอันนั้นได้แต่อันนี้คือให้เฮาให้แต่งสวยเฮาก็ต้องแต่งสวยเด้อลูกแล้วก็บ่ให้เมา แม่ต่างๆนี่ก็พอเซาแล้วล่ะเซาเอาเหล้ามาให้ลูกกินแล้วล่ะอีบาดหัวโลกหมดแล้ว บัดนั้นไปโพสต์แต่ เว้าแต่ถึงเรื่องอนาคตเฮา ต้องฮักเจ้าของ กินเหล้านี่มันก็บ่ได้เสียหายดอกคันกินเหล้ามันก็รับรองว่าเฮ็ดงานบ่ได้เต็มที่ แล้วก็ห่าลางคนก็ว่าลอยกินแล้วบ่เป็นหยังดอกเห็นคือเก่า เหล้าอยู่ไสนี่เห็นหมด นำพระเอกนางเอกผู้ใดนี่ก็เห็น อันนี้ก็ให้เฮาคิดเอาเพราะว่าเฮาใหญ่แล้วเพราะกินแล้วหนึ่งละสุขภาพเฮาสิ่งที่ห่วงที่สุดคือสุขภาพ มันบอกบ่ถูกอีหลีเด้ มันสามารถเกิดขึ้นได้นี่น้องชายด็อกเตอร์เอเป็นคนแข็งแรงแต่เป็นคนกินเหล้า แล้วก็นอนดึกเฮานี่มันนอนดึกอยู่แล้วเพราะอาชีพเฮามันบ่ได้นอนกลางคืนอยู่ดีๆ ช็อกไปเดี๋ยวนี้น้ำท่วมปอดรอลุ้นว่า สิจั่งใด กลายเป็นยากแทนที่สิได้ทำมาหากินกลายเป็นได้ไปหาหมอได้อยู่โรงพยาบาล อันนี้คือสิ่งที่เน้นย้ำสุขภาพสุขภาพไผล่ะสุขภาพเฮาบ่แม่นพ่อเว้าอยู่นี่บ่แม่นสุขภาพข่อยเด้เพราะข่อยก็ดูแลตัวเองคือกัน เฮาก็ลดลงผ่อนลง พระเอกนางเอกคือกัน บ่แม่นว่า ผู้ใดอยากกินเหล้าก็ไปหาพระเอกตั้ม เจ้าของเป็นพระเอกว่าซั่น อย่าให้ว่าจั่งซั้นแหม กินผู้เดียว เสี่ยงกินนี่มันก็ยังเป็นอีกแบบหนึ่งเด้ แต่ว่ามื้อดีคืนดีน้อยมอไซค์อยากกินเหล้าก็ย่างไปหาตั้มศุภชัยจั่งซี้ ปอนสิทธิชัยอยากกินเหล้าย่างไปหาตั้มศุภชัย ตั้มศุภชัยเป็นไผบัดนี้ ตั้มศุภชัยเป็นพระเอก เฮาต้องคำนึงถึงพระเอกเจ้าของพร้อม อันนี้ยกตัวอย่างเด้อ ก็อาจสิแม่นอีหลีก็บ่จักได้ล่ะ ตั้ม แม่นบ่ บ่แม่นว่า ไผอยากกินเหล้าก็ไปหาพระเอก ป๊าด พระเอกมันพาหมู่กินเหล้าตัวนี้ อย่าให้แต่ว่า บ่ให้มีนะครับ เสี่ยงกินผู้เดียวยังว่า